ไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ไปดูชมไปดูคลิปเลยนะครับ ไปดูกันเลย
บาโซ
เอาทุกคนเราต้องไป ที่อะไรวะ
ดินดิน
Poppy Playtime เห็นว่ามีทหารทีมเรา
มาเมา
ไปที่นั่นแล้ว
เวมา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 
ยังไม่กลับมาเลย
เต
1 ปีเลยนะ รอครับ เราต้องไปตามหาแล้วใช่
ลาปังเมน
ไปตามหากัน
ตุตุ บุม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 
ไปไปไป
บุมบุม
ไปหัวหน้าไปดิหัวหน้า ไปไป ไปเลยไปไป ไปไปไป โอ้ยก้อนหินใหญ่จัด
โอ้ย
โอ้ยต้นไม้หลุดเลย ฮะ ไปดิลูกน้องครับโอ้ยไอ้ ไอ้ ไอ้ มายากมากเลยนะครับผมเจ็บมากนะต้นไม้หนาเนี่ย ไปไปแล้วไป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 โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บน้ำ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 บ่อย ผมต้องเก็บไอ้ก็ได้โอ้ยไปต้องโอ้ยเจ็บว่าเพื่อนเลย เฮ้ยรอฉันมั่งดิฝนตกไปเปียกเกือบหมดแล้วเนี่ย ป๊อปปี้ปีเทาแล้วเนี่ย หัวหน้าไปยับมันนิดนึงอะ โอเค ทางเข้าโอ้สุดทหารเรา ดำไปหมดแล้ว เราจะพังไปเลยนะ เย่ห้าแบบสบายเลยไป ไปไม่มีอะไรไหม เราจะไปข้างในก่อนพวกนายอยู่ข้าง หน้าไปสำรวจครับ ไปไปไป ไปไป จะขึ้นข้างบนก่อนนะ ขึ้นยากมากเลยกล่องแล้วเนี่ย กล่อง นาย ตามมาก่อนตามมาก่อน อุ้ยกล่องเฮ้ย นี่เราป๊อปปี้เบทา มานะ ใช่ มีแคปแนปด็อกเดย์กับ กระต่ายเหรอแค่3ตัวนี้นะไปสู้อะไรเราได้ใช่ใช่ มานะ เฮ้ยพวกนายข้างนอกเฝ้าด้วยนะ เฮ้ยได้ได้ได้ เพื่อนเราต้องเฝ้าข้างหน้านี้นะใช่ฝนตกเปียกเกือบจะหมดแล้ว เฝ้าดีกว่าวะอย่าห่วงมาก ขึ้นไปไม่ได้อะนั่งคุยกันดีกว่า หาย มันเกิดอะไรขึ้นวะที่นี่ เฮ้ยเลื่อยเหรอวะ เลยเว้ย ไม่มีอะไรเกิดอะไรขึ้นวะ อ๋อข้างบนไหนวะ มันเหมือนท่ออะไรสักอย่าง ช่างมันวะ ดูก่อนว่า เช้าแล้ว กลางคืนนะได้ไปดูว่ามีใครมาไหมที่นี่ ว้าย เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลื่อน หิวมาก หิวมนุษย์มาก หุยมนุษย์พอดี ว้าเจ็บกระดูกเจ็บกระดูก โอ้ย ต้องเอายานี้ก่อน ยา ฉีดยานี้ไปก่อน เอายาที่ไม่มีวันตายแล้ว เจ็บฮ่าฮ่าฉันเป็นอมตะ เป็นอมตะแล้วนะฮ่าฮ่าฮ่า ไปกันเลย ไปบินแบบสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน กระโดด ไป ต้องเราจะใช้พลังแบบปล่อยพิษใช่ไหม ไม่ธรรมดาของเรา อุ้ย ใครมาแทงฉันวะ ยังไม่พอปล่อยพลังอีก อย่า ทิ้งปืนออกก่อน เก็บมีดไว้ก่อนฉักฉัก ใช้พลังดูดมา อย่า นายทำอะไรกับฉันนะ กินแล้วครับ น้ำนี่ น้ำนี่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  น้ำนี่ น้ำนี่ หัวขาดเลยเหรอ กินไปทักยำยำยำ อร่อยไหมยำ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  ฮ่าฮ่าที่รับที่แอบศพคืออะไรรู้ไหม อาหารที่เก็บอาหารจงใช่ ออกไปดิ ลืมคุณลงหุ่นเลย ไม่มีใครรู้ตัวหรอกฮ่าฮ่า แบบเอากุญแจก่อน กุญแจที่มืออยู่ไหนวะอ๋อที่คอ แล้วก็เปิดท่องแล้วเปิด เปิดแล้วโอเค เก็บอาหาร ไป เก็บอาหาร เดี๋ยวเจ้ายังค่อยมากินดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าไม่มีอะไรเลย ไปแอบดีกว่าไหม หรือไม่ไปแอบ ไปล่ากินต่อแล้ว
มามี
ไปกินคนเฝ้าหน้าประตูด้วย อย่าง ไอ้หัว พอจะมีใช่ไหมเนี่ย กินเลย กินเลย เยี่ยมเยี่ยม อร่อย กินกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนลั่น เฮ้ย ไม่เป็นไรเว้ย เออนอนหลับไปเลย ยำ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  ใช้พลังยิงตัวมา ถูกโดนไป อร่อยมาก ดูดไปเลยวะ โอ๊ตอร่อยอ่ะเฮ้ย เอาปืนไปด้วยวะ จะตาย โอ้ยไม่เป็นไรกินไปแล้ว ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อไปเอฟเข้าหัวหน้ามันดีกว่า โอ้ยวะล่ะ เราจะไปตอนไหน ยิงสิ ทำไมวะ ไอตัวเนี้ยนั่น นาย ใช่ไหม ครับ ทางเซ็ต ยำยำยำดูดพลังเลย อร่อย ดูดปืนไปแล้วเฮ้ยไม่เป็นไรท้องเรา ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรหรอก ยังกินว่าเลย ต้องดูดลาวสินะ เอ้ย ทำผิด อ่ะล็อกเก็ตของฉัน ฉันเอา ดีกว่า ชิไปชิไป ไม่เป็นไรมันเป็นเพื่อนต่อ ไปข้างหน้าดิ แล้วเราอยู่ไหน ต้องสร้างบ้านก่อนแป๊บ ตุ๊ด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  ตุ๊ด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 โอ้ยโอ้ยโฆษณา เฮ้ยลำบากลำบาก
ว่าแล้วล่ะ อ๋อเออว่า ลืม
ไปไปกดติกา เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านเลยเข้าบ้าน เข้าบ้านไม่ได้ อะไรเนี่ย เข้าบ้านแล้วไปนอนหลับ นอนหลับดีกว่า ต้องใช้หายตัว
ทำไรเจมส์
หายตัว
อีฟังเออมาเปิดให้มา
เรื่องนี้ก็จบแล้วนะ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เปิดเป็นไหมล่ะ
บ๊ายบาย เออ
ใส่ไม่ได้หรือ
มันค้างอ่ะ มันค้างไม่ได้